เปิดผลวิจัยจากเกาหลี แก้วมังกร ผลไม้ต้านมะเร็งหลายคนยังกินผิดวิธีทิ้งส่วนที่มีประโยชน์ไปเฉยๆ แก้วมังกรอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์โพลีฟีนอลและแอนโทไซยานิน จึงเป็นผลไม้ยอดนิยมที่ช่วยในเรื่องความงามและการลดน้ำหนัก ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากมูลนิธิต่อต้านมะเร็งระบุว่าแก้วมังกรเนื้อแดงมีปริมาณแอนโทไซยานินสูงกว่าผลเชอรี่ถึง 15 เท่า และมากกว่าการองุ่นแดงถึง 28 เท่าทำให้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าผลไม้อื่นๆ โดยปกติแล้วแก้วมังกรสามารถรับประทานได้ทั้งเมล็ดทำให้ร่างกายได้รับวิตามินอี ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของร่างกายส่งเสริมกระบวนการเผาผลาญคอเลสเตอรอลและช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ อย่างไรก็ตามยังมีอีกส่วนที่มีประโยชน์ทางโภชนาการสูงและสามารถรับประทานได้ซึ่งก็คือเปลือกของแก้วมังกร ประโยชน์ของเปลือกแก้วมังกรนอกจากเนื้อและเมล็ดแล้วเปลือกแก้วมังกรยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงหลายคนมักปอกเปลือกแล้วทิ้งซึ่งนับว่าน่าเสียดาย งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์อาหารเกาหลีระบุว่าเปลือกแก้วมังกรมีปริมาณฟีนอลแอนโทไซยานินและฟลาโวนอลไกลโคไซด์มากกว่าเนื้อแก้วมังกรถึง 3-5 เท่าและยังมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระและยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าเนื้อแก้วมังกรนักวิจัยแนะนำว่าเมื่อปอกเปลือกแก้วมังกรไม่จำเป็นต้องปอกลึกเกินไปการเหลือชั้นเปลือกบางๆไว้ติดกับเนื้อจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนอกจากนี้เปลือกแก้วมังกรที่ปอกออกไปยังสามารถนำไปปรุงอาหารได้อีกด้วย การศึกษายังพบว่าเปลือกแก้วมังกรเนื้อขาวมีคุณสมบัติในการยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าเปลือกแก้วมังกรเนื้อแดงขณะที่เปลือกแก้วมังกรเนื้อมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าเปลือกแก้วมังกรเนื้อขาววิธีรับประทานเปลือกแก้วมังกร ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและมูลนิธิดูแลผู้ป่วยมะเร็งของจีนแนะนำว่าเปลือกแก้วมังกรอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนและสามารถนำมาใช้ในการปรุงอาหารได้วิธีรับประทาน เช่น ตัดส่วนน้ำออกและใช้ส่วนที่อ่อนของเปลือกแก้วมังกรมาผัดกับเนื้อสัตว์เช่นผัดกับหมูหรือใส่ในเมนูหมูเปรี้ยวหวานซึ่งช่วยเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการนำเปลือกแก้วมังกรมาปั่นรวมกับนมถั่วเหลืองหรือกับนมสดทำเป็นสมูทตี้ซึ่งให้สารต้านอนุมูลอิสระและโปรตีนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยขอบคุณค่ะสรุปเปลือกแก้วมังกรเป็นแหล่งของสารอาหารที่มีประโยชน์สูงโดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านมะเร็งหากนำมาใช้ให้ถูกวิธีนอกจากจะช่วยลดของเสียจากอาหารยังสามารถช่วยเพิ่มประโยชน์ต่อสุขภาพได้อีกด้วย